อมนะครับกาวนะครับหลังจากอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเมื่อกี้ตอนนี้มาแยกกันนะฮะ แยกซ้อมใหญ่นะครับ ซ้อมไปรามอินทราครับยอดลูกนี้จบเหมือนกันกาวโอ้เจอครับ ชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกันนะครับตะกร้อเดียวเอาโอ้ยเสิร์ฟกิน เสิร์ฟกินกาวนะครับเอาคืนครับผงซักฟอก หลังจากโดนหยอดไปหลายลูก มาเอาอีกทีหนึ่งหรือเปล่าผงซักฟอกมองหาที่ลงเอาไปขวาอีกไม่เอาครับกาวมองเฉยๆแล้ววิ่งไม่ทันหรือเปล่า เอ้ยเอาแล้วนะครับ เปล่าครับ แล้วก็ไม่ได้เตะดีอย่างเดียวนะครับต้องเสิร์ฟดีด้วยนะครับเอาโหไปทางนี้อีก โอ้ยมันเสิร์ฟสุดนะระวังนะดึงสโตกนะครับดึงไป ขวาสองลูกนะครับมาซ้ายลูกหนึ่งครับ มันนี้มันป่วนเวทีนะครับเสิร์ฟป่วนเนี่ยเอามาอีกที่หนึ่งออกครับลูกนี้ เหมือนจะสามต่อห้านะครับกลายเป็นผงซักฟอกนำแล้วเอาไปโอ้โหลูกนี้ตกใจเหมือนกันครับหลงทางทำอย่างเดียวนะครับ ถ้ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้ก็จะเอาอะไรไปทำนะครับพี่น้อง หล่นมาขอบคุณกาวเตะเต็มรอบไหมขึ้นเอาเปี้ยงเอาแล้วโอ้โหล้มหงายทั้ง ล้มหงายเลยนะครับผงซักฟอก เอาแต้มเท่านะครับห้าเท่าไปขวาสุดผงซักฟอกลากมาเหลี่ยมโอ้ยหลงทางอีกแล้วพี่น้อง แต้มเท่าอยู่นะครับห้าต่อห้านะฮะ มาขวาสุดกาวทันไหมออกคันอยู่หัวเหลี่ยมหัวรีโมทโอ้โหไปทางขวาสุด ห้าต่อห้าไป เอาได้ไหมได้แบบทุลักทุเลแก้ข้ามมาก่อนเอาดีเฉยเลยครับลูกนี้ มาดูนะครับไปเจาะตรงไหนนะครับเจาะตรงไหนของกาวนะครับไปขวาสุดเอาถ้าลงก็จบครับลูกนี้ ลูกออกเฉยเลย มาห้าเท่าครับไป ขวาสุดเอาได้สบายใจลูกนี้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเอา ยังได้อยู่ครับสายแน่นเหลี่ยมเหมือนกันเอาคืนเอาคืน หกต่อห้านำแต้มหนึ่งไปอีกที่หนึ่งเอาสายสุด ผงซักฟอกเอาไงเป๋แล้วเป๋โอ้ยไม่ทันครับไม่ได้ยกซ้ายครับเอาขวาไปรับ ฝีมือแน่นนะครับ การเงินก็แน่นครับช่วงนี้เอาแตก ได้อยู่มาเหลี่ยมเหมือนกันโอ้ยลูกนี้ ไปไหนครับ คนเสิร์ฟก็คิดมากนะครับคนรับก็คิดมากเหมือนกันเอาหลงทางลูกนี้โอ้ยเสิร์ฟกินเปล่ากาวนะครับ
แม่งดุ้งกู ครับ
มาอีกทีนึงเอามาอีกทีสายไม่มีปัญหาครับถ้าไม่หลงทาง เหลี่ยมอีกแล้วนะครับกระแทกลงตรงๆ
เขาตอบว่าอะไร บอกว่าแป๊บนึงอาบน้ำก่อน
ไอโอ้ยปาดทิ้งหรือเปล่าแฟบนะครับ แปดต่อหกนะครับนำอยู่สองแต้มครับกาวไปขวาสุดผงซักฟอกยกขึ้นมา โอ้ยหลอกอะไรครับหลอกนะครับหลอกมันไม่ข้ามนะครับ เอาเก้าต่อหกครับนำไปสามแต้มนะครับอย่าวางใจนะครับผงซักฟอกนี่ก็อันตรายนะครับ ผงซักฟอกอันตรายนะครับอืออันตรายเหมือนกันนะครับอือ หกต่อเก้านะครับสามแต้มเอาไงนะครับได้กินเปล่าสามลูกหรือเปล่าไปสายสุดเก้าไม่มีปัญหาทันอยู่ เอาจบครับลูกนี้ลากมาหัวเหลี่ยมหนึ่งสายสองโอ้ยติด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  โตเตะครับไม่ข้าม มาสายสุดหนึ่งนะครับ สองยกไปเข้าหน้าเน็ตไหมเหลี่ยมลูกนี้เหลี่ยมโอ้โหขาขาขาล้มทั้งยืนครับผงซักฟอกนะครับไปสุดจริงๆลูกนี้